ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านพบกับผมวิวิจาช่อง Vind to Go วันนี้ช่วงรายการแนะนำกับหนึ่งในการ์ตูนที่ผมหาจังหวะที่ดีที่ผมจะมาแนะนำการ์ตูนเรื่องนี้ได้สักทีแต่ก่อนอื่นก่อนใดที่ผมจะเข้าถึงเนื้อหาของการ์ตูนที่ผมจะมาทำคลิปแนะนำในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่อง Vind to Go ด้วยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้ช่วงรายการแนะนำของเรื่องโมบิลสูทกันดั้มแม่มดจากดาวพุธหรือโมบิลสูทกันดั้ม The Witch from Mercury นะครับก็ล่าสุดก็ผมได้ดูถึงตอนล่าสุดของการ์ตูนเรื่องนี้แล้วผมหาจังหวะที่ดีที่จะมาแนะนำการ์ตูนเรื่องนี้จริงๆเพราะก่อนหน้านี้ผมว่ามีเนื้อเรื่องที่ออกมาแล้วมันพีคมากๆแต่ว่ามันยังไม่เปิดเผยสิ่งที่สำคัญมากๆที่ผมจะมาแนะนำในเรื่องนี้นั่นคือเนื้อเรื่องซึ่งในที่สุดณตอนนี้แหละคือจังหวะที่เหมาะสมแล้วที่ผมจะมาทำคลิปแนะนำคลิปนี้นะครับแต่ว่ารายละเอียดต่างๆของเรื่องสตูดิโอที่ทำด้วยสตูดิโอซันไลท์หรือความสำคัญของการ์ตูนเรื่องนี้ที่มันเป็นโมบิลสูทกันดั้มเรื่องแรกที่ตัวเอกนำเป็นตัวละครหญิงหรือรายละเอียดต่างๆผมขอแนะนำเลยว่าให้ผู้ชมไปดูในคลิปอย่ารีบเล่าของโมบิลสูทกันดั้ม The Witch from Mercury ที่ผมเคยทำเอาไว้นะครับแต่คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงความรู้สึกและแนะนำให้กับผู้ชมในบางส่วนว่าเรื่องนี้เราจะพบเจอกับเรื่องราวอะไรบ้างที่น่าสนใจจนผมต้องมาทำในคลิปนี้นะครับก็เข้าถึงเนื้อหาเลยแล้วกันนะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าโมบิลสูทกันดั้มแม่มดจากดาวพุธเนี่ยเป็นหนึ่งในกันดั้มซีรีส์ที่เป็นจักรวาลแยกเรื่องใหม่ของสตูดิโอซันไลท์ซึ่งผมบอกไว้เลยว่าผมก็คาดหวังกับตัวนี้ไว้ในระดับหนึ่งแต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าตั้งแต่ปล่อย prologue ตอนที่ศูนย์ออกมาจนมาถึงปัจจุบันนี้เนื้อเรื่องนั้นมันมีอะไรที่ให้เราได้พูดคิดและได้มีการพูดถึงต่ออย่างสม่ำเสมอทั้งตัวละครสำคัญสำคัญต่างๆทั้งซูเลต้าเมอร์คิวรีมิโอริเน่และตัวละครสมทบอีกมากมายที่จะมีบทเด่นในแต่ละช่วงทั้งตัวละครตัวหนึ่งที่หลายคนเกลียดอย่างมากๆแต่ทุกคนชอบในภายหลังนั่นก็คือกูเอลเจเตอร์ซึ่งตัวละครนี้โอ้โหมาแรกๆนะทุกคนผมไม่ชอบขี้หน้ามากมายมากๆถึงขั้นสาปส่งแต่ว่าณปัจจุบันนี้กลายเป็นตัวละครที่หลายๆคนเรียกว่าเป็นเต้าหมิงซือไอ้เต้าน้องน่ารักมากๆและผมก็ชอบเหมือนกันอย่างตัวละครนี้หรือตัวละครที่ในช่วงที่ผมปล่อยนะตอนนี้น่าจะมีบทบาทพอสมควรแล้วและหลายคนชื่นชอบอย่างมากและเหมือนกันกับกูเอลนั่นคือเป็นตัวละครที่คนสาปส่งเหมือนกันในภายหลังแต่ว่าสาปส่งไม่มากเท่ากับกูเอลแต่ว่าพอเปิดเผยเนื้อเรื่องและหลายส่วนออกไปกลายเป็นว่าตัวละครนี้ทุกคนสนใจอย่างมากๆนั่นคือเอรันซึ่งตัวละครนี้ผมบอกเลยว่าอาจจะทำให้หลายคนชื่นชอบตัวละครนี้อย่างมากๆและมีเนื้อเรื่องหลายส่วนที่น่าสนใจในตัวละครนี้อีกนี่ผมแบบพูดแบบคร่าวๆนะครับนี่ยังไม่พวกตัวละครที่มันจะโผล่อีกในอนาคตทั้งตัวละครที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวละครซูเลต้าเมอร์คิวรีทั้งตัวละครแม่ของเธอที่เป็นตัวละครใส่หน้ากากและหลายๆคนก็รู้ดีนะครับว่าตัวละครที่ใส่หน้ากากในเซีรีส์ของโมบิลสูทกันดั้มทุกซีรีส์นั้นจะเป็นตัวละครที่จะเป็นปฏิปักษ์กับตัวละครเอกอยู่เสมอ แต่ตัวละครนี้จะเป็นปฏิปักษ์ได้ยังไง หรือมีความลับอะไรบ้างที่มันอยู่ในเรื่องราวและยังไม่เปิดเผย ผมเลยบอกเลยว่าให้ติดตามไปเยอะๆเลยนะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่ต้องพูดถึงนั่นก็คือหลายๆคนชอบพูดว่าโมบิลสูทกันดั้ม The Witch from Mercury หรือโมบิลสูทกันดั้มแม่มดจากดาวพุธเรื่องนี้ ทุกคนบอกว่าเฮ้ยนี่มันธีมแบบ school life ชีวิตประจำวันในโรงเรียนนี่ แล้วมันจะมีความเข้มข้น มันจะมีความ dark ในเรื่องราวเหมือนซีรีส์กันดั้มภาคอื่นๆไหมครับ ผมพูดแบบตรงๆเลยนะครับว่าถ้าใครได้ดูตอนศูนย์และความโหดร้ายที่เกิดขึ้นในภาวะสงคราม การกวาดล้าง และเนื้อเรื่องที่เข้มข้นมากๆในตอนศูนย์ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่านี่คือ mindset ที่แท้จริงของ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury และมันคือธีมอย่างนั้นจริงๆ แต่ทำไมตอนที่ หนึ่ง ถึงตอนที่ หก เนื้อเรื่องมันถึงมีการเล่าที่เป็น school life ใช้ชีวิตสบายๆ แต่จริงๆแล้วถ้าคุณเจาะไปดีๆ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury ในภาคเนี่ยเป็นภาคที่ผมพูดไว้ตรงๆเลยนะครับว่าเป็นหนึ่งภาคที่เล่าได้พีคที่สุดทุกตอนจะมีเรื่องราวยิบยิบย่อยๆเยอะแยะมากมายที่แทรกแทรกไปในแต่ละตอน ซึ่งมันก็จะมีแทรกทั้งเรื่องความเหยียดชนชั้นทั้งแบบชาว Earthian กับชาว Spacian เรื่องราวระหว่างบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆ ที่ตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยพอมันมีบริษัทใหญ่ที่ครอบคลุมแค่เป็นบริษัทใหญ่และบริษัทย่อยๆที่ต้องทำผลงานให้ดี ถ้าคุณทำบริษัทไม่ดีนั้น คุณก็จะโดนตัดงบประมาณตัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่คุณจะควรได้ในศักราชของในเรื่องราวและบริษัทที่ยิ่งใหญ่มันแข่งขันในแต่ละบริษัทเพื่อขึ้นกันเป็นใหญ่ แต่ว่าในโลกนี้มันจะมีบริษัทใหญ่แค่บริษัทเดียวและคุมเป็นเสาหลักใหญ่ นั่นคือบริษัทเบเนดิกกรุ๊ปซึ่งเป็นบริษัทที่ณปัจจุบันนี้เป็นบริษัทที่ทรงอำนาจที่สุดในเรื่องราว ซึ่งมันทรงอำนาจยังไงผมบอกไว้เลยว่าสามารถชี้เป็นชี้ตายบริษัทนั้นได้แบบดีดนิ้วนั่นแหละครับคือความน่ากลัว และตัวของผู้นำของเบเนดิกกรุ๊ปอีกทั้งเดลิงแรมเบลซึ่งเป็นพ่อของมิโอลิเน่ซึ่งตัวละครเนี่ยมีความเข้มงวดและมีความเอาใจใจสูงอย่างว่าพูดได้เต็มปากเลยว่ามันคือเผด็จการเลยก็ว่าได้ในเรื่องราวทั้งนิสัยและการคำพูดต่างๆ และก็ตั้งกฎต่างๆ ที่มีความเด็ดขาดอย่างมากๆทั้งเรื่องราวที่เป็นส่วนสำคัญมากๆ นั่นก็คือการที่ธีมในเรื่องราวมันเป็นธีมของแม่มด มันก็เลยจะครอบในเรื่องราวอีกชั้นหนึ่งนั่นก็คือการที่ตัวบริษัทเบเนดิกกรุ๊ปมันเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุด เขาจะตั้งกฎยังไงก็ได้ กฎต่างๆ แม้แต่โรงเรียนที่ทางซูโยต้าได้ไปเรียน หรือที่มิโอริเน่อยู่ณปัจจุบันนี้ นั่นคือวิทยาลัยเทคโนโลยีแอสติคาเซีย ซึ่งเป็นวิทยาลัยที่ในโรงเรียนแห่งเนี้ยมันมีการส่งลูกหลานของผู้บริหารระดับสูงๆอย่างมากๆมาเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ และมันมีการแบ่งชนชั้นแบบที่ผมบอกมีทั้ง Earthian Spacian มีการดูถูกเหยียดหยามต่างๆ ของคนที่อยู่บนโลก และคนที่อยู่ในอวกาศหลายๆส่วนนั้นจะมีการเล่าแบบเป็นส่วนย่ ย่อยๆมาเรื่อยๆในเรื่องราวแต่ว่ามันก็จะมีส่วนใหญ่ในเรื่องราวอย่างสม่ำเสมอที่ทำให้เราสามารถฉุกคิดและเอาไปพูดเป็นประเด็นใหญ่ได้และเสร็จแล้วประเด็นย่อยพวกนี้ที่เขาใส่ไปในเรื่องราวเนี่ยมันก็จะถูกพูดถึงไปในส่วนนั้นด้วยในส่วนที่ใหญ่ที่เขาทิ้งปมไว้ในทุกตอนส่วนย่อยๆในตอนนั้นคนที่ดูหลังจากนั้นนี่แหละก็จะมีการพูดถึงอย่างตลอดทำให้โมบิลสูทกันดั้มแม่มดจากดาวพุธเรื่องนี้มันเลยมีการพูดถึงอย่างสม่ำเสมอทุกสัปดาห์ผมคิดว่าเอ้ยมันมีการผ่อนบ้างเนื้อเรื่องสบายๆบ้างแต่จริงๆแล้วบางครั้งที่มันมีเนื้อเรื่องที่สบายๆมันแฝงอะไรไว้เยอะมากทั้งเนื้อเรื่องความเกียรติยศของแต่ละตัวละครต่างๆเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวละครแม้แต่ตัวซูเรต้าแม้แต่ตัวละครหุ่นอย่างแอเรียลที่มันเป็นระบบกันอาแต่แม่ของซูเรต้าเรียกว่าโดรนและเราเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าแม่คนนี้เขาเป็นตัวละครใครในตอนที่ศูนย์ทุกคนถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ทุกคนจะรู้ว่าแม่ที่เขาใส่หน้ากากคนนี้เขาเป็นใครและในปัจจุบันและเบื้องลึกเบื้องหลังของอุปกรณ์ที่เรียกว่ากันอาร์มที่มันเป็นเทคโนโลยีที่อันตรายอย่างมากแต่ทำไมตัวซูเรต้าเมอร์คิวรีหรือตัวละครที่มันเป็นจากตอนที่ศูนย์ใช่คนเดียวกันหรือเปล่านั่นคือจุดที่เราต้องไปดูเองและเขาทิ้งปริศนาเอาไว้และจะเปิดเผยในอนาคตซึ่งนั่นแหละครับมันคือจุดต่างๆและแม้แต่ตัวมิโอลิเน่ที่ณปัจจุบันนี้ถึงเนื้อเรื่องจะจบก็จริงแต่ความสำคัญของตัวละครนี้ยังไม่เคยลดลงแต่มันเพิ่มทีเล็กทีน้อยและตัวละครต่างๆที่มีการ support มาเรื่อยๆที่เราเห็นตอนแรกตัวละครตัวนี้ก็น่ารักดีนะแต่มันมีเรื่องลึกเบื้องหลังอะไรอีกทั้งตัวละครที่เป็นฝั่งเอิร์ธเทียต่างๆทั้งตัวละครนิกะที่ตัวละครตัวนี้มีความน่ารักสดใสแต่ว่าในการยิ้มแย้มแจ่มใสของเธอนั้นมันแฝงอะไรไว้ในดวงตาของเธอในหลายๆครั้งและคำพูดของเธอและอีกตัวละครนึงที่เปิดเผยมาและหลายคนว่าเฮ้ยนี่มันตัวละครน่ารักนุ่มฟูเหมือนหมาขนฟูฟูแต่กลายเป็นว่าพอเปิดเผยเรื่องเรื่องมาความที่เธอต้องแบกรับอะไรบ้างและส่วนหนึ่งที่คนชอบนั่นคือการที่เธอเป็นสายบวกอย่างแท้จริงซึ่งผมบอกเลยว่าณจุดๆนี้คุณน้องชูชูนี่ได้ใจใครหลายคนไปแล้วแน่นอนเนี่ยครับนี่คือตัวละครย่อยๆที่เข้ามาหาสุลต้าแต่มันยังมีอะไรอีกมากมายที่ผมบอกเลยว่ามันค่อยๆเล่าแต่ถึงมันจะเป็นการเล่าแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็จริงในเรื่องราวแต่มันจะทิ้งปมปริศนาเอาไว้เพื่อไปแก้ในตอนหลังเสมอและปมนั้นเมื่อเขาแก้ได้ในตอนถัดไปแล้วมันก็จะมีปมใหม่ที่ขึ้นมาเป็นปมใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆจากปมที่เป็นปมเดิมแต่ว่ามันเป็นปมที่คลายแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นมันยังมีปมอีกหลายส่วนของเรื่องราวที่มันต้องไปคลายอีกในอนาคตมันเลยทำให้ทุกตอนของเรื่อง Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury นั้นมันเลยน่าติดตามอย่างมากๆและอีกส่วนหนึ่งที่ต้องพูดเหมือนกันหลายคนเริ่มหลอนหูแล้วนั่นก็คือเพลง Happy Birthday ที่ร้องโดย Suletta Mercury หรือใครก็ได้ที่ร้องในเรื่องทุกคนเริ่มหลอนแล้วเพราะว่าบทเพลงนี้มันมีความสำคัญในต่อเนื้อเรื่องอย่างมากๆและมันส่งผลเป็นสิ่งใหญ่ๆสม่ำเสมอเลยเวลาเกิดการ ร้องเพลง Happy Birthday ทำไมเพลง Happy Birthday นี้กลายเป็นเพลงที่น่ากลัวขึ้นมาได้ เพลงที่มอบความสุข เพลงที่เมื่อครบรอบวันเกิดแล้ว มันต้องพบแต่ความสุข แต่ทำไมเพลง Happy Birthday ที่เกิดขึ้นในเรื่องราวนี้ มันเป็นสิ่งที่กลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวขึ้นมาได้ อันนี้ผมอยากให้ผู้ชมไปดูและสัมผัสด้วยตัวเองว่ามันเป็นยังไง นี่ยังรวมกับการฉากต่อสู้ต่างๆ การรบและตัวแต่ละบริษัทที่มีการชิงดีชิงเด่น เพื่อขึ้นกลายเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในเรื่องราวที่ตอนนี้มันยังไม่เล่ามา แต่ผมเชื่อเลยว่าในอนาคตในพอเข้าไปในส่วนลึกๆในเรื่องราว มันจะมีอะไรให้เล่าอีกเยอะแยะมากมาย อย่างแน่นอน และหลายคนที่รอรูปแบบสงคราม ผมมั่นใจเลยว่าพอผ่านไปครึ่งทางของเรื่องราว มันจะมีอะไรเยอะแยะมากมาย และรูปแบบสงครามอย่างเต็มตัวมันมีแน่นอน แต่มันคือสะเก็ดภูเขาไฟที่กำลังรอปะทุอยู่ และมันมาปะทุเมื่อไหร่ผมเชื่อเลยว่าเนื้อเรื่องจะเข้มข้นอย่างแน่นอน นั่นแหละครับคือความรู้สึกต่างๆที่ผมสามารถพูดได้กับ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury หรือ Mobile Suit Gundam แม่มดจากดาวพุธนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะดูเรื่อง Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury แบบถูกลิขสิทธิ์ก็สามารถดูได้ผ่านทาง
Mobile Suit The Witch from Mercury แบบ
Gundam Info Aniverse FLIXER DEXclub bilibili และทาง Netflix นะครับ สะดวกช่องทางไหนไปดูในช่องทางนั้นได้นะครับ บอกเลยว่ามีช่องทางให้ดูเยอะอย่างมากๆเลยกับ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury หรือ Mobile Suit Gundam แม่มดจากดาวพุธนะครับ สนุกทุกตอนจริงเลยไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆเลยนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกัน แล้วก็ถ้าใครชอบ Mobile Suit Gundam แม่มดจากดาวพุธตรงไหนบ้างก็สามารถพิมพ์ได้ในใต้คอมเมนต์นะครับผมรออ่านอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนช่อง Vind to Go ของเราให้มีแรงในการทำคลิปต่อๆไปได้ ก็สามารถโดเนชั่นได้ผ่านทางใต้ description นะครับ ขอบคุณผู้ชมไว้ล่วงหน้าทุกท่านเลยนะครับ ที่สนับสนุนกันเข้ามา ขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ ถึงจุดนี้ขอบคุณและบายครับ